Hola สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากับพี่เป้ยังคงอยู่ที่เมืองลิสบอนนะคะ ประเทศโปรตุเกส ตอนนี้เราสองคนกำลังเดินทางไปที่ย่านที่เรียกว่าอัลฟามานะคะ เป็นย่านที่เขาบอกว่าเป็นเมืองเก่า แล้วก็เป็นย่านที่มีจุดชมวิวที่สวยงาม แล้วก็มีโบสถ์ที่สวยงามด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนเดินทางโดยรถเมล์นะคะนี่เป็นบัตรแบบนี้นะคะ ซึ่งเราใช้เติมเงินแบบว่า 1 วันนะคะ ใช้ได้ 24 ชั่วโมงราคาก็ประมาณ6ยูโร60 นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ย่านอัลฟามากันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นเลยค่ะ
Every Sunday, I used to watch cartoons, but now I'm here.
และตอนนี้เราก็มาถึงวิหารแพนธีออนแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ จะต้องเสียค่าตั๋วคนละ 8 ยูโรนะคะ เข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าข้างในสวยงามขนาดไหนค่ะ
Only thing I wanna watch, and all I wanna know. And take me to a movie, a matinee, walk out in the middle, laughing all the way.
เขาบอกว่าวิหารแพนธีออนตรงนี้นะคะ แต่ก่อนนะคะเป็นโบสถ์เก่านะคะ สร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 แต่ว่าตอนหลังก็เลยเปลี่ยนมาเป็นวิหารแพนธีออนแห่งชาตินะคะ แล้วก็ที่นี่เป็นที่ฝังศพบุคคลสำคัญของชาวโปรตุเกสด้วยค่ะ และตรงนี้คือหลุมศพของวาสโกดากามานะทุกคน วาสโกดากามาก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าเป็นกัปตันที่เดินเรือแล้วก็กษัตริย์เลือกให้เป็นกัปตันนะเดินเรือไปที่ประเทศอินเดียเป็นผลสำเร็จนะคะ ว้าว ห้องนี้ไม่มีคนเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นหลุมฝังศพของบุคคลสำคัญนะ ว้าว อากาศ บรรยากาศวังเวงมากๆ เราก็ไม่รู้จักเนาะว่าของอ๋ออันนี้เขาเป็นฟุตบอลิสต้าเป็นนักฟุตบอลทุกคน หน้าตาเขาเป็นแบบนี้เนาะ เป็นนักฟุตบอลมีชื่อเสียงนะคะ เขาก็เลยเอามาฝังรวมที่นี่ด้วยนะคะ ส่วนคนนี้ อันนี้เป็นนักเขียน escritor นะคะ แปลว่านักเขียนเนาะ บรรยากาศวังเวงแล้วไม่มีคนเลยทุกคน แล้วเขาไปไหนกันต่อแล้วเนี่ย เราขึ้นข้างบนกันทุกคนว่าจะมีอะไรให้เราดูไหม ว้าว มุมนี้ก็สวยทุกคน ดูจากมุมสูงสวย อันนี้ก็จะมีแกลเลอรี่ให้ดูนะคะ ว้าว แต่ไม่มีคนเลยทุกคน นี่คือภาพจำลองแบบจำลองนะ ของวิหารแพนธีออนแห่งนี้นะ ยิ่งใหญ่มากๆ ส่วนด้านล่างที่เราดูมาเมื่อกี้ สรุปห้องเมื่อกี้นะคะ เป็นห้องที่แบบจำลองส่วนต่างๆของวิหารแพนธีออนแห่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนเต็ม แล้วก็แต่ละส่วนที่เป็นโดม เป็นเสา เป็นฐานเนี่ยเขาก็จะมีแบบจำลองให้ดูเนาะว่าเป็นแบบไหนลักษณะแบบไหนได้เห็นใกล้ๆนะ แต่ว่าไม่มีคนเลยทุกคน เงียบเหงามากๆเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นบนชั้นสุดท้ายกันนะว่ามีอะไรให้เราชมกันบ้างค่ะ ไปกันเลย นี่ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ข้างในชั้นบนสุดของ วิหารแพนธีออนแห่งนี้แล้วนะ อันนี้คือสูงสุดเลย เดี๋ยวเราจะมองค่อยๆมองต่ำลงไปข้างล่างนะว่าสวยขนาดไหน นี่ สวยไหมทุกคน ออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ทุกคน ว้าว ตรงส่วนนี้ก็จะเห็น โอ้โห เราก็ตัวเตี้ยนะ ก็จะเห็นวิวเมืองนะ
Used to watch cartoons, but now I'm here.
แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็จะเห็น แม่น้ำที่กว้างใหญ่อย่างกับทะเล
About my favorite show.
เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็ นี่ถ้ามองขึ้นไป ก็จะเป็นโดมนะคะของวิหารแพนธีออนแห่งนี้นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองพาเดินรอบดูนะคะว่าเป็นยังไงที่นี่ลมเย็นข้างในร้อนร้อน <laughs> มีแดดแต่ว่ามีลมนะคะทุกคนมันก็เลยค่อยยังชั่วหน่อยเนาะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถามว่าน่าสนใจแค่ไหนก็ ข้างในเอาตรงคือไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจให้ดูนะคะ กับถ้าเกิดต้องเสียราคา8 ยูโรที่เสียไปเนี่ย เราว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ <laughs> เราก็ออกมาจากวิหารแพนธีออนเรียบร้อยแล้วทุกคน ก็ข้างในก็มันก็จะมีความสวยงามแค่ตรงส่วนนั้นนะ ส่วนอื่นๆมันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่โบสถ์นะคะ ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคอนเวนต์ที่เก่าแก่ที่สุดในโปรตุเกสนะคะ เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะไป และตอนนี้เราสองคนก็เดินมาถึงโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่คือ Church of Our Lady of Grace นะคะทุกคน ซึ่งประวัติความเป็นมาของโบสถ์นี้นะคะเขาบอกว่าที่นี่เป็นคอนแวนต์หนึ่งในคอนแวนต์ที่เก่าแก่ที่สุดของโปรตุเกสนะคะ แล้วก็สร้างขึ้นเมื่อปี 1921 แต่ว่าโดนเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ลิสบอนนะคะ เมื่อปี 1755 ก็เลยมีบางส่วนถูกทำลายลงไปนะก็เลยมีการบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ในสไตล์บาโรกนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยจ้า เรามาเติมไฟกันนะคะทุกคนจุดเทียนกันเนาะ เพื่อเป็นมงคลกับชีวิตนะจ๊ะ เราไปห้องต่อไปเลยจ้าว้าว azulejos มิล่ะ ตรงนี้เป็น azulejos หมดเลยเป็นกระเบื้องสีฟ้าสไตล์ของโปรตุเกสของเขาแท้ๆเลยนะจ๊ะทุกคน ส่วนนี้คือก็มีบริเวณด้านนอกตรงกลางด้วยทุกคน จะเห็นความเก่าแก่ของคอนแวนต์แห่งนี้นะ ดูเอาจริงๆจริงๆก็ดูหลอนเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หลอนเหมือนกันถ้ามากลางคืนก็คงจะหลอนนะทุกคน ว้าว สวยมากๆ สวยและดูเก่าแก่ดูขลังมากเลยทุกคน โบสถ์สวยมากๆทุกคนขอบอกเลย คือ มันเก่าแก่แล้วมันมี เสน่ห์มนต์ขลังมันบอกไม่ถูกอ่ะแล้วก็ในโบสถ์เขาก็จะเปิดเพลงเหมือนเพลงสวดมนต์เบาๆเนาะ มันให้อารมณ์แบบว่า ความขลังความเก่าแก่มาสิงสถิตอยู่ที่นี่แล้วรวมตัวกันอยู่ที่นี่แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบ บอกไม่ถูกนะเราชอบมากๆเลยอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ย อันนี้เขาก็จะเป็นทางเดินยาวนะคะด้านข้างนี้ก็สามารถบูชาได้นะจ๊ะทุกคน สังเกตนะคะว่าพื้นที่เราเหยียบเนี่ยเป็นไม้นะจ๊ะ บ่งบอกเลยนะว่า มันเป็นโบสถ์เก่าแก่จริงๆนะคะ ยังเป็นไม้อยู่เลยจ้ะทุกคน เดินแล้วยังเอียดอาร์ตเอ็นอาร์ตในบางส่วนนะคะ ตอนนี้เราก็ชมโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะพาไปชมจุดชมวิวที่เป็นที่ยอดนิยมของที่นี่นะคะ เดี๋ยวตามเราสองคนไปกันเลยจ้า นี่ทุกคนข้างๆโบสถ์ก็จะมีจุดชมวิวด้วยนะจ๊ะ บรรยากาศดีสวยงามมากๆเลย และนี่ก็คือวิวเมืองลิสบอนนะคะ จากมุมสูง สวยมากๆเลย แล้วลมก็พัดเย็นสบายมากเลยทุกคน ดีมากๆเลยตอนนี้อากาศ และที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ นี่คือสะพานแขวน เป็นหนึ่งในสะพานแขวนที่ยาวที่สุดในยุโรปนะจ๊ะ เขาบอกว่าสะพานแขวนเนี่ย ชื่อว่าสะพาน 25 เมษายนเนาะ เพราะว่าวันที่ 25 เมษายนนะคะ เป็นวันที่เขาเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราช เป็นระบบแบบสาธารณรัฐนะจ๊ะทุกคน เขาก็เลยมาตั้งชื่อสะพานนั่นเอง และนี่ให้อารมณ์ถ้าเกิดไปดูใกล้ๆเนี่ยเขาบอกว่าอารมณ์จะเหมือนสะพานโกลเด้นเกตที่ซานฟรานซิสโกอเมริกาเนาะ แล้วถัดจากสะพานนะคะ และนี่ที่ทุกคนเห็นมีธงปักอยู่ข้างบน อันนี้เขาเรียกว่าปราสาทซานคอเก้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะจ๊ะที่ทุกคนจะต้องมาเที่ยวกัน แต่เราคงไม่ได้ขึ้นไปนะจ๊ะ เพราะว่า เวลามีน้อยเนาะก็เอาให้ดูจากมุมนี้ละกันเนาะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปกินอาหารที่ร้านนี้นะจ๊ะ ดูเป็นวิวสวยๆ ปะเราเข้าไปกินกันเลยจ้า นี่คืออาหารของพี่เป้นะคะ น่ากินไหม เมนูชื่อปิเมียนโตกันบากาเรานะคะ ก็คือพริกหยวกปลาคอสนะจ๊ะ ประมาณนั้น น่ากินมากๆเลย ดูวิวจากโต๊ะอาหารเรานะคะทุกคน ร้านอาหารที่เราไปกินข้าวเมื่อกี้ที่อยู่ข้างหลังตรงนั้นอ่ะ อันนั้นอ่ะวิวดีสุดเลยทุกคน เป็นวิวที่แบบมองเห็นเมืองลิสบอนทั้งเมืองนะดังนั้นแนะนำนะคะ ถ้าเกิดใครมาโบสถ์นี้นะ ให้เดินมาข้างๆโบสถ์นะคะ แล้วก็เดินตรงไปจนสุดจะมีร้านอาหาร แล้วก็มีจุดชมวิวนะคะ ทุกคนแนะนำเลยอาหารอร่อยด้วยที่สำคัญ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ร้านที่อยู่ต้นๆแบบเนี้ยที่อยู่ติดริมถนนอย่างเงี้ยแพงต้องเข้าไปข้างในค่ะ อร่อยแล้วก็ถูกด้วยค่ะทุกคน นี่คือระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินไปจุดชมวิวที่เป็นที่ยอดนิยมนะคะ ทุกคน ผู้คนเยอะแยะมากมายมีร้านค้าด้วย คึกคักคึกคัก ชอบสถานที่แบบนี้ดูคึกคักดี ไม่เงียบเหงา มีรถนักท่องเที่ยวผ่านตา ที่เป็นแบบว่ามีทั้งคลาสสิกและตุ๊กๆสารพัดแบบเลย แล้วก็มีร้านค้าให้นั่งมีบาร์ให้นั่ง เห็นไหมมีวัยรุ่น แต่งตัวสวยๆก็มีนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะเห็นไหมมีรถคลาสสิกสีม่วง <laughs> อันนี้คือรถนำเที่ยวนะจ๊ะก็แล้วแต่จะจ้างเนาะ แล้วแต่สไตล์รถที่จะจ้าง อันนี้ก็จะเป็นแนวรถตุกๆธรรมดา อันนี้นะคะที่เขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวที่เป็นที่ยอดนิยมนะจ๊ะว่าจะต้องมาให้ได้เลย เราก็มาถึงจุดชมวิวที่เป็นยอดนิยมนะคะ จะต้องมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะทุกคนเนี่ยเราเห็นที่ไหนนะเขาก็จะมีประมาณเนี้ยเป็นมุมเนี้ยเลย มุมที่เขาจะต้องมาถ่ายเขาเรียกว่ามุมมหาชนนั่นเองนะแต่ตอนเนี้ยแดด <laughs> เข้าตามากๆเลย เป็นแดดยามเย็นนะทุกคน นี่นะ จะต้องมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะจ๊ะทุกคน ซึ่งลานตรงนี้จะเป็นลานกว้างๆเลยนะ สามารถที่จะมาไอ้นี่ได้ มานั่งพักผ่อนมีร้านค้าเยอะแยะเลยทุกคนไม่เหงาตรงนี้ ตรงมุมนั้นมีร้านอาหารให้สามารถนั่งชมวิวได้นะทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยตรงนี้มีหน้าคนเยอะมากเลย ดังนั้นต้องมานะจ๊ะแนะนำเลยว่าต้องมามีโบสถ์มีอะไรด้วยร้านค้าเยอะแยะเลยทุกคน เนี่ยมีร้านค้ามีรถตุ๊กๆมีรถแทรมผ่านคือตรงนี้สะดวกสบายมากเลย เป็นคล้ายๆแบบเป็นจุดแบบจัตุรัสที่ทุกคนมานะ ประมาณนั้น ที่นั่งดื่มกินเพียบขอบอก
I came all this way tonight. I'm so far from home. Are the rumors true? The vibes I just had to know. 'Cause
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับจุดชมวิวที่เป็นที่ยอดนิยมสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นแนะนำและคอมเมนต์เลยค่ะ ต้องมาที่นี่ให้ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรากับพี่เป้ต้องลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย Adios.
Adiós.
Bright lights keep me up all night. I got some slick moves and I feel alright. You got me tap dancing. You got me tap dancing. I put a cakewalk in my step tonight. I'm ready to go.